โอ้โหเขาอาบน้ำนี้เลยเนาะ ถามว่าเย็นไหมก็เย็นนะ ความศรัทธาจะมีไป ปกติต้องเป็นเรืองั้นใช่ไหมเรือเป็นไง โยมดูเขาลงอาบน้ำ งั้นเราจะไม่พูดถึงเรื่องสุขอนามัยแต่เราพูดถึงว่าความเชื่อที่ มีมาตั้ง 2,000 กว่าปี จนถึงวันนี้ แล้วก็น้ำนี้ ที่เขาเชื่อกันก็คือว่าสามารถที่จะล้างบาป สามารถที่จะล้างบาปได้ จริงๆอาตมาก็ว่าดีนะถ้าคนเชื่อในเรื่องคำว่าบาป อย่างน้อยจิตสำนึก ก็ยังรู้ว่าตัวเองได้ทำบาป
ได้ยินไหมครับ
นะ แต่ถ้าเราทำบาป <coughs> แล้วเราคิดว่าเราล้างบาปได้โดยที่เราไม่รู้สึก ความสำนึกในการกระทำตรงนี้คือความประมาท คือสิ่งที่ไม่ดีแล้ว
ข้างใต้แม่น้ำคงคานี่มันมีแร่กำมะถัน
ดังนั้นแม่น้ำ
มีแร่กำมะถันที่มันฆ่าเชื้อโรคบางส่วน เขาไปพิสูจน์อยู่นะมันมีแร่กำมะถันนะมันมาจากแม่น้ำคงคา ที่มาจากโน้นโยมทาง ฤาษีเกตที่ มีน้ำที่ไหลออกมาเหมือนกับปากบัว แต่ไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนนี่ไม่รู้แต่ว่าออกมาปุ๊บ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 มันเคยไปเหมือนกันอยู่ที่เชียงราย
सामने से गुजर रहे हैं, सभी को लाइफ जैकेट पहना दें। जो भी आपके नाव पे बैठे हैं बगैर लाइफ जैकेट ना नौकायन कराएं। संख्या चाहे जितनी हो। ในที่สุดเราก็มาถึงแม่น้ำคงคา นี่ชาติหนึ่งภพหนึ่งเราก็ได้มาถึง เดี๋ยวเรา ยังไงเสียเดี๋ยวก่อนจะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องเอามือสัมผัส ถึงไหมเนี่ยอย่างน้อยก็แค่เอามือแตะน้ำสักหน่อย ถึงไหม
น่าจะถึง
ถ้าไม่ถึงก็เอาถังตักขึ้นมาแล้วกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ตั้งแต่ปัจจุบันชาติ ย้อนถึงอดีตชาติ อันนับชาติไม่ได้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เวียนว่ายตายเกิด เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ผิดพลาด กระทำบาปลงไป ณ ภพหนึ่งภูมิใด ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ณ สถานที่แห่งนี้ และที่ประเทศชมพูทวีปอินเดีย และแม่น้ำคงคา บัดนี้ ดวงจิตข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ขอน้อมกราบขอขมา ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ต่างดอกไม้ และประทีปแสงสว่าง อันเป็นเครื่องแสดง แห่งความหมดจดของข้าพเจ้า และการสักการะ แม่น้ำคงคา ให้แก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกโศกโรค ให้พ้นจากทุกโศกโรคเวรภัย ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป กรรมอันใด อันเป็นบาปอกุศลทั้งปวง ขออโหสิ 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 แก่ข้าพเจ้า พ้นจากบาปกรรมทั้งหลายทั้งปวง อกุศลทั้งหลายทั้งปวง บาปเวรภัยทั้งหลายทั้งปวง ให้ข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ในปัจจุบันชาตินี้ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
เชิญ ท่านเจ้าคุณภาษาอังกฤษ
ไปทั้งสองฝั่งได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ลอย เดี๋ยวเอามือจับน้ำสักนิดหนึ่งนะเอาลอยก่อนพร้อมนะ1 2 3 มือไม่ถึงเนาะ ถึงไหมถ้าถึงก็วิดน้ำ ถึงไหม เราไม่ถึง อธิษฐานก็ยืดสุดมือไปก็ค่อย ทั้งหมดก็คือใช้ใจ นะ ทุกอย่างจะรู้ได้ด้วยใจ
ระวังนะคะไฟ
ถ้าเราไม่มีใจก็เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน มันหาประโยชน์ไม่ได้นะ มนุษย์ ก็คือจิตนี่แหละ ความเชื่อ ถ้าเชื่อแล้ว ไม่มีความดี ไม่มีปัญญา แต่เราก็แค่สั่งของพระเจ้าพอแล้วแหละเพราะว่าอาตมา หกคำอึก อึกอึกอึกแล้วก็นั่งดูธาตุขันธ์ว่ามีอะไรไหมเราก็ผ่าน แต่ที่รู้ๆคือหน้าตึงเมื่อวาน
สุรากินน้ำนี้เหรอ
สุรัตน์จะกินน้ำอยู่ตรงกลางตรงกลาง เขาอยู่กันมาหลายพันปี สืบทอดกันมาหลายอายุคนแล้ว แล้วก็ไม่มีใครตายเพราะน้ำคงคาด้วย เห็นไหม
อะไรกะลิขึ้นบนเลยขึ้นบน
โยมคิดว่าตามก็ได้นะโยมนะ ไหว้ อุกาสะวันทา มิพันเต ข้าพเจ้า ขอไหว้
เอาไหว้
แม่ธรณี
แม่ธรณี
แม่โพสพ
แม่โพสพ
แม่คงคา
แม่คงคา
อุกาสะวันทา
กาสะวันทา
มิพันเต ดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้วโยม ขอให้ชีวิตเราสดใสเหมือน ได้คบกัลยาณมิตร เหมือนแสงอาทิตย์ที่ขึ้นในยามเช้าสดใสสวยงามยังไงบุคคลที่คบกับกัลยาณมิตรที่ดีเป็นสัมมาทิฏฐิ ก็จะ สดใสอย่างนั้น เป็นชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรือง เขาบอก ดวงอาทิตย์ในยามเช้าเป็นดวงอาทิตย์ที่สดใสสวยงาม ชีวิตของบุคคลที่ได้คบกับกัลยาณมิตรที่ เป็นสัมมาทิฏฐิก็จะสดใสสวยงามเหมือน ดวงอาทิตย์ในยามเช้า
ใครจะถ่าย ถ่ายเลย ใครจะลอยน้ำถ่าย
ระวังนะโยมอย่าให้เซนะอย่าให้เซ
ไม่นี่ตรงกลาง
ตรงกัน มาทิ้งไว้ที่นี่โยม
อย่าไปหลบอย่าไปหลบมา
วิดน้ำใหม่วิดน้ำใหม่ เอา
ลงเย็นตลอดเอามาแล้ว
ดีค่ะโย
อ้าว
ครบยังครบยังจะ เหนื่อย
เรียบร้อยพอแล้ว ครบเลยนะ
ป้า
บอกเอาพอสมควรพอ
เอา
พอสมควรพออย่าแพง
मछली मांगा मत।
โอ้นี่กระป๋องนี่2,000
ให้ตัวละดอล ลดหน่อยลดหน่อยจะได้ปล่อยเยอะ
เอาไป10ตัว200รูปีครับ
โอเค
เดี๋ยว ถ้าหมดนี้เท่าไหร่ถ้าหมดนี้เท่าไหร่
पूरा लेगा पूरा लेगा सब लाओ तो मछली लाओ।
หมดนี้เท่าไหร่
หมดนี้เท่าไหร่
एक ही बार माओ।
โอ้ยก็จะรีบจนเจอ
เท่าไหร่นะเขาบอกว่า
เขาไปเอาข้างในอีก
นกไม่
โอ้แค่นี้
แต่ปลา
เอามา
เหมาหมดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูราคา
ดูราคา
เลขเอาसब लेगा।
ได้แล้ว โอ้นาบินกาทีนี้ปูทองคำเลยเราซื้อปลานิดหน่อย
เราไม่ได้มาบ่อย
อันนี้ปลาหมอเนาะ
चार डब्बा से बताओ कितना रुपए लेगा?
मछली बहुत पूरा भरा भरा
इस मछली बहुत ज्यादा गिनती करेंगे ना।
2 किलो मछली होगा।
नहीं भैया गिनती
500 500 500 500।
गिनती खाली करवा लीजिए, आपको खुद मालूम चल जाए कितना है।
एक रेट बोलो। เขาอันนั้นเขาบอกว่า4,000ครับอันนี้อ่ะ
อันละ4,000
ไป
आप देख लीजिए खुद।
ไม่เอาปุ๊บเอาอันเดียว
500
आप गिनती कराएंगे ना 100 रुपया का 2000 फीस पूरा होगा, पूरा चारों डब्बा का मिलाकर।
ลงสี่เดี๋ยวนะเดี๋ยว2,000 4,000 6,000 8,000เอาให้เขาไป6,000 บาทแล้วจบเลย
6,000 บาทคือหมื่น
เดี๋ยวไม่
6,000 รูปี
6,000 รูปีใช่ไหม นี่ก็บอกเท่าไหร่
6,000 दे रहा है सभी।
6,000 รูปีมา
ตกลงไหม
ก็อยู่ไม่ได้อยู่ก็
देख लो।
มันเอาอยู่แล้วมันเอาอยู่แล้ว
ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยว
बहुत ज्यादा भैया, बहुत ज्यादा मछली ना।
फिर भी कितना मछली होगा?
आप 20 रुपए पीस भी गिनती कराएंगे ना।
नहीं तो आप तो अपना हिसाब से गिनते, आप खरीदते होंगे किलो के 200।
อย่างนั้นจะกลับโก้
इसी के हिसाब से
แล้วไม่เอา
इसी के हिसाब से
Come back, come back,
20 रुपए फीस गिराएंगे तभी 20,000 का मछली हो जाएगा।
ให้อยู่แล้วแต่มัน
फिर वो हिसाब से अरे यार लेता था ना बेचता है।
जाइए लास्ट 10,000 बता दीजिए बस।
คุณคล่องแล้วต่อ
เป็นเงินอะไร
รูปีรูปี
หมื่นหนึ่งก็คือ 5,000 บาทใช่ไหม
5,000 บาท
ถามว่าสบายใจไหม ถามว่าสบายใจยังถามว่าสบายใจไหม
10,000 देगा तो खुश है ना? ठीक नहीं, अच्छा से बोलो।
ठीक है भैया जी।
สบายใจไหม ไหนสบายสบาย
हंसो हंसो।
เอาไป
ถังละพัน
चलो दे दो सब बाल्टी।
ไป 5,000เดี๋ยวไม่ต้องแล้วอันนั้น เอาเงินไปให้เอาเงินให้ก็ก่อนไปนิดไป5,000ไทยให้ไป
คุณนะ
โนโน
ทิ้งไหมเดี๋ยวผมให้
โนโนโน
พี่ครับ
โยม
มีเอา แบงค์ยี่เท่าไหร่นะ นับดูเท่าไหร่นี่เท่าไหร่
สีน้ำตาลสีขาว
2,000เอามาไปห้า
ต้องมานั่งนับสิ
ไปเลยห้าปึ๊บ
อันนี้8,000แล้ว
ไป
น่าจะแบงค์
ครบแล้วนะ ครบแล้วนะ
चलो 10,000 हो गया।
ตกลงครบไปยังถามก่อน
देखो 10,000 हो गया देखो।
ไม่เอานกไปต้องไปบ่อย
เอามานี่ห้านี่ตั้งจิตมาวันนี้เรา
มาเลยจ้า
ช่วยเหลือชีวิตสัตว์
มาปล่อยเลยค่ะ
गड्डी हमको दे देना गड्डी।
อิสระยังไงเราก็ให้ได้อิสระอย่างนั้นแล้วกันนะ
Return
ให้กล่าวตามนะ สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า ได้มาถึงแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์นี้
ได้มาถึงแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์นี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีศรัทธา
มีศรัทธา
ที่จะช่วยเหลือชีวิตสัตว์
ที่จะช่วยเหลือชีวิตสัตว์
ให้รอดพ้นจากความตาย และได้เป็นอิสระ ขอผลบุญครั้งนี้
ขอผลบุญครั้งนี้
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้รอดพ้น จากภัยพิบัติอันตราย
จากภัยพิบัติอันตราย
และการถูกกักขัง
และการถูกกักขัง
ให้มีชีวิตอิสระ
ให้มีชีวิตอิสระ
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ไม่มีเวรไม่มีภัยแก่ข้าพเจ้า
ไม่มีเวรไม่มีภัยแก่ข้าพเจ้า
กายสุขใจ
สุขกายสุขใจ
จากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งปวง สาธุไปปล่อยตรงไหน แล้วติดเครื่องทำไม
ไม่จะให้ไปกลางจะให้ไปกลาง
เดี๋ยวเราเวลาจับก็สาธุพร้อมกันเนาะ อ้าวมา
เดี๋ยวให้พระอาจารย์
รับถือ
ไม่ให้
เอาพร้อมกันนะ
ครับให้พระอาจารย์
1 2 3
อาจารย์ทุกถังเลยครับ ทีเดียวเลยครับ
เรือเอียงนะเดี๋ยวมากันหมด
สาธุสาธุ สาธุ สาธุ ธุ สาธุ
เป็นอิสระ อยากจะคุยอธิษฐานแล้วก็ขออิสระแล้วชีวิตก็จะได้อิสระ
กล้องอันนี้ดีชัดแจ๋ว
ครับอิสระคำเดียวยิ่งใหญ่แล้วไหม
สาธุสาธุ สาธุ สาธุ
โอ้โหเนี่ยแป๊ะ อย่าโยนใส่รูนะตายเลยตายเลย
สาธุ
พี่จริง
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนจงมีอิสระจากทุกข์เถิด
ฝั่งนู้นทำไมสาธุจังสงสัยต้องการอิสระ
นกมันจำได้
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
อิสระอิสระ ตั้งใจแล้วรับพร แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ ชีวิต ที่ได้ เวียนว่ายตายเกิดณที่นี้ นะ เวียนว่ายตายเกิดณที่นี้ ไม่ว่าบรรพบุรุษของเรา หรือญาติมิตรของเราที่เคยมีมาในอดีตในอินเดียนี้นะ เอาคนน้ำดีกว่านะ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยุปการาจะมาตาปิตาจยาตกา สุ ชันทิมาราชาคุณวันตานราปิจา พระมมาราชอินทาจาโลกปาราชเทวตา ยาโมมิตามนุสาจะมัจฉตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเตตุกิปังมาเปทโวมตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุติเสนะจะ กิปาหังสุรเพเจวตันหุปาทานังเทธนัง เยตันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเยวจัตถะชาโตภเวภเว โอชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินา มาลารพันตุโนกาสังกาตุญจวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังรพันตุมา เรียบร้อย โอ้โห บอกอย่าขายแพงเกินเลยเดี๋ยวไม่เอาแล้วแพงเกินเลยเดี๋ยว มา เดี๋ยว3 ถุง 100ได้แล้วมั้งบอกเขา3 ถุง 100 รูปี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  โน ได้ไหม ไปไปไปนอนนอนไปไปไม่เอาแล้วจะคุยแล้วกลับ
อย่างนี้ไม่ได้เลย
สอนเขาบ้างเดี๋ยวต้องไปที่
อย่าไปเอาอย่าไปเอาอย่าไปเอาเจ้าหมออย่าไปเอาเขาไม่ให้ก็ไม่เอา
ไปกลับเลย
ได้
ไม่เอาไม่เอาแล้ว ใจดีแต่ไม่ใช่โง่บอกด้วย ใจดีแต่ไม่ใช่โง่ ไม่โง่ ใจดีแต่ไม่โง่ กูแกล้งโง่มาหลายรอบ ตอนที่กูไม่โง่แล้วจะกลับแล้ว
ใจ300
มันยกมาหมดมันใส่มาเต็มที่
บอกว่าให้ฟรีเมื่อกี้ผมไม่เอา เดี๋ยวมันก็บินกลับไปที่เดิมมันแหละ ใจดีแต่ไม่โง่ไม่โง่ ไม่โง่
ฟังไม่รู้เรื่อง
5-6 วันแล้วไม่โง่แล้ว โง่มา5-6